จะสังเกตว่านะครับ นาสองฝั่งนี้จะแตกต่างกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือผมนี้นะครับหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ครับ ขวามือนี้ นะครับ หญ้าก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับได้จัดการ ครับกำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นผลงาน DIY นะครับ เป็นผลงานที่ผม DIY ขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์นะครับ เครื่องตัดหญ้าขึ้นมานะครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมทำเพื่อการกำจัดหญ้านะครับ ที่ผมทำนี้นะครับหญ้ามันจะตายอยู่ประมาณ จากที่ผมคิดว่านะประมาณ 95% นู่นแหละครับ 95% นี้หญ้าตายแน่นอนนะครับ ถ้าเจอนะครับ ที่ผมทำเนี่ยนะครับเจอที่ผมทำขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยนะครับ อย่างท้องนานะครับ มันก็ต้องมีสักจุดหนึ่งนั่นแหละนะครับที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับ มันจะไม่มากนะครับในท้องนาผืนหนึ่งนะครับมันก็จะมีประมาณ 20% 30% นะครับ อย่างฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ น้ำถึงนะครับน้ำถึงหญ้าก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็จะมีจุดที่น้ำเขินแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเขินแบบนี้ ถ้าเกิดว่าน้ำเขินแบบนี้นะครับ หญ้ามันก็จะขึ้นเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้จอบใช้มือ หลกใช้มือถอนนะครับมันก็จะใช้เวลานานนะครับ แต่ผมประดิษฐ์เครื่อง ทุ่นแรงขึ้นมานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่มันจะยืดยาวเกินไปนะครับผมก็จะให้ดูนะครับผลงานที่ผมทำนะครับ1 2 3นะครับเชิญดูครับเนี่ยครับโอ้โห เนี่ยครับเครื่องทุ่นแรงนะครับ เป็นผลงานที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับใช้ได้จริงนะครับ หลายๆคนก็เห็นปุ๊บก็อ๋อเลยนะครับนี่นะเห็นปุ๊บก็อ๋อขึ้นเลยนะครับ อ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำนะครับไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะบอกเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ แนวทางกันแล้วกัน เผื่อท่านไหนที่อยากจะทำตามนะครับก็แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือครับ หัวใบเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ก็เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับ ผมก็ใช้เป็น อย่างธรรมดาแล้วนะ หัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันใบมีดมันก็จะยาวนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณฝั่งละคืบนะครับฝั่งละคืบนี่ครับนี่นะ ซ้ายคืบขวาคืบนะครับ แต่เราจะทำการ เอามาตัดเลยมันไม่ได้นะครับเราจะเอามาตัดตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่างท้องนาผืนนี้มันเป็นนาหยอดเมล็ดนะครับ ระยะห่างมันก็จะประมาณ20เซน20เซนนะครับ มันก็จะไม่ห่างเยอะแล้วก็มันก็จะไม่ถี่เยอะเกินไปนะครับเราก็จะต้องจัดการนะครับดัดแปลงตัวใบมีดนี้ ใบมีดตัวนี้ผมใช้เป็นใบมีดเก่าครับใบมีดเก่าที่เราตัดจนนานแล้วตัดจนหิ้นแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ เอามาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบมีดเก่าที่หิ้นแล้วนะครับเอามานะครับแล้วก็ตัดกะระยะเอานะครับประมาณนี้นะครับ ผมนี่ใช้อยู่ประมาณ1 คืบนี้ก็ เหลืออยู่นะครับ1 คืบก็เหลืออยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ก็กะกะเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันเข้าร่องนาเราได้นะครับเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันเข้าร่องนาเราได้นะครับเนี่ยนะครับ ระยะแค่นี้นะครับให้มันเข้าไปในร่องนาเนี่ยนะครับ ให้มันตัดได้นะครับ เราก็ทำการวัดเสร็จแล้วเราก็ไปตัด แล้วก็ใช้นะครับหินเจียตัดนะครับ หินเจียใส่ไปตัดเลยตัดซ้ายตัดขวานะครับ ตัดซ้ายตัดขวาเลยครับตัดทิ้งเราก็จะได้ประมาณนี้ปั๊บนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหินเจียเจียสักนิดนึงนะครับ หินเจียเจียให้มันคมอีกสักนิดนึงนะครับเจียให้คมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับเจียด้วยเจียให้หมดเลยนะครับให้มันคมๆเลยนะครับ ครับ แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งตัดได้ประมาณยังไม่ถึง10 นาทีนะครับผมก็ได้เยอะแล้วนะเนี่ยครับ ผมก็ทำเสร็จมาผมก็มาลองเลยนะครับนี่นะ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ไล่ตัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าก็ยังไม่ถึง10 นาทีนะครับก็เร็วดีเหมือนกันนะครับ ก็ตัดเลยปรืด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 เลยนะครับ อย่างหญ้ามันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็เป็นปัญหากวนใจจุกจิกกวนใจเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ทำนาน้ำน้อยนะครับ ทำนาน้ำน้อยบางจุดก็น้ำขังก็มี ครับน้ำขังมันก็หญ้าก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่มันลอยๆแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยเลยนะครับ หญ้ามันก็จะขึ้นนะครับ ฝั่งนี้หญ้าก็ไม่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันพอที่จะมีน้ำอยู่นะครับ ครับตัวนี้ก็ฝนก็ ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ ทางโซนภาคเหนือทางข้างบนก็ตกจนเยอะเหลือเกินนะครับทางเชียงรายทางอะไรทุนนะโอ้โห ตกจนน้ำท่วมน้ำทะลักเลยโอ้โหดูข่าวแล้วก็สุดยอดเลยทางนู้นนะมันฝนทำไมมันไปตกนู้นเยอะนะครับ แต่ทางผมนี่ก็ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับตกเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะจนน้ำไหลไฟดับขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าว่าตกแค่นี้ก็พอดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องตกเยอะถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ ถ้าตกเยอะงั้นก็กลัวเหมือนกันนะครับที่ผมอยู่นี่นะ <laughs> ผมอยู่นี่ก็อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ก็ตกพอดีพอดีนะครับรู้สึกว่าก็โอเคนะครับ เราก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับการทำข้าวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเราก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้เอาเองนะครับศึกษาเรียนรู้เอาเองอันไหนที่เราจะประหยัดต้นทุนได้แล้วก็ ประหยัดแรงได้เราก็ทำไปนะครับ อย่างเงี้ยใช้เครื่องทุ่นแรงก็เร็วหน่อยนะครับ อย่างคลิปก่อนนะผมใช้พลั่วนะครับในการดันให้หญ้ามันจมนะครับ ก็ลักษณะนั้นมันก็ต้องเป็นหญ้าที่มัน เป็นกอใหญ่ๆนะครับที่เราหลกแล้วมันจะสะเทือนไปถึงรากข้าวเราก็ใช้วิธีการดันให้มันจมไปเลยนะครับ อย่างนั้นมันก็น้ำมันก็จะช่วยกันกำจัดหญ้าไปในตัวเหมือนกันนะครับเรา ดันหญ้าให้จมน้ำหญ้ามันก็จะตายนะครับแต่จุดนี้หญ้าเขินนะครับดันยังไงก็ไม่ไหวนะครับเนี่ยนะครับ ดันปุ๊บหญ้ามันบางทีมันก็ไม่ตายนะครับมันก็โผล่ขึ้นมาอีกก็เหนื่อยฟรีนะครับ ดันไปดันมาก็ช้าเปลืองแรงนะครับ จะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลยแบบนี้แล้วก็หญ้าก็ตายประมาณ 95% นั่นแหละครับ 95% ผมว่านะ 95 เกือบ100นู่นแหละนะครับ เพราะว่าเราตัดด้วยเราเหยียบด้วยนะครับตัดด้วยเหยียบด้วยนะครับ เพราะหญ้าพวกนี้มันก็ถ้าตัดหินแล้วมันก็ ครับมันก็จะป่งยอดมันก็จะ ป่งยอดมันก็จะป่งช้าอยู่นะบางทีมันก็ตายไปเลยนะครับ เราเหยียบไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับเหยียบไปด้วยตัดไปด้วยเหยียบไปด้วยนะครับมันก็จะทับถมเป็นปุ๋ยไปในตัวด้วยเลยครับ ครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับอัปเดตนะครับข้าวเหนียวพันธุ์สันปะตองนะครับแล้วก็วิธีการกำจัดหญ้าในบ้องนานะครับ ก็แบ่งปันแชร์ความรู้กันไปนะครับ ก็มีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะครับ เอาละชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่มันอะไรที่มันจะดีๆนะครับที่มันสนับสนุนกันนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ จะพยายามนะครับถ่ายทอดอะไรต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาเรานะครับ อาจจะถ่ายทอดไม่ครบถ้วนแต่ก็จะพยายามทำนะครับ เพื่อที่จะนะครับให้เพื่อนๆที่อยู่บ้านไกลนะครับ ก็ไม่ได้คิดถึงบ้านนะครับก็ได้ดูคลิปผมเป็นเพื่อนกันไปนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ